กระทรวงพาณิชย์เตรียมจัดตั้งศูนย์ให้คำปรึกษาแบบครบวงจร พร้อมเร่งหาตลาดใหม่ บรรเทาผลกระทบให้แก่ผู้ประกอบการรายย่อยและเกษตรกร จากกรณีที่สหรัฐเรียกเก็บภาษีนำเข้าสินค้าไทย อัตราร้อยละ 19
นายจตุพรบุรุษพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์กล่าวว่า กระทรวงพาณิชย์ได้ประเมินผลกระทบจากการเรียกเก็บภาษีนำเข้าสินค้าไทยจากสหรัฐในอัตราร้อยละ 19 จะส่งผลกระทบต่อการส่งออกของไทยอย่างแน่นอน โดยเฉพาะผู้ประกอบการรายย่อยและเกษตรกร ต้องวิเคราะห์ผลกระทบเชิงลึกกันต่อไป แต่เนื่องจากยังอยู่ในอัตราใกล้เคียงกับประเทศอื่นในภูมิภาค ทำให้ไทยยังสามารถแข่งขันในตลาดสหรัฐได้ ซึ่งกระทรวงพาณิชย์เตรียมจัดตั้งศูนย์ให้คำปรึกษาแบบครบวงจรหรือ One Stop Service บูรณาการการทำงานร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่นธนาคาร และเร่งจัดหาตลาดใหม่เพิ่มเติม และเดินหน้าเจรจาความตกลงเขตการค้าเสรีกับภูมิภาคอื่นๆ ส่วนประเด็นการยกเว้นสินค้าเกษตรกับสหรัฐ จะทำงานร่วมกับหอการค้า เพื่อทำความเข้าใจกับเกษตรกร เพื่อให้มั่นใจว่าจะมีมาตรการช่วยเหลือและสนับสนุนที่เพียงพอ รวมทั้งมุ่งเน้นการลดต้นทุนการผลิตสำหรับภาคเกษตรกร เช่นลดค่าปุ๋ยและวัตถุดิบอื่นๆ
ต้องลดต้นทุนการผลิตอันนี้ผมยืนยันเรื่องปุ๋ยเรื่องอะไรต้องลดให้เขาเพื่อที่จะแข่งขันได้คือเราเจอภาษี 19% มันก็ไม่เหมือนเดิมอยู่แล้วแต่จะให้เขาอยู่ได้ต้องลดต้นทุนการผลิตลงไปให้เขาอยู่ได้อันนี้คือสิ่งที่กระทรวงพาณิชย์จะต้องไปดำเนินการตรงนี้นะครับแล้วก็การหาตลาดใหม่ๆนะที่สำคัญนะเราก็มอบให้ทางทูตพาณิชย์ไปดูตลาดทั่วโลก
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์กล่าวด้วยว่า รัฐบาลตระหนักถึงปัญหาที่เกิดขึ้น และพร้อมเดินหน้าแก้ไขในทุกมิติ ภายใต้หลักการคำนึงถึงผลประโยชน์ของประชาชน เกษตรกร และผู้ประกอบการเป็นสำคัญ สัพทวี ศรีวิบูลย์รายงาน